สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แหมเห็นเกดแอคท่าน่ารักน่ารักผ่านไปแล้วนะคะ แต่เกดยังมีภาพเพื่อนๆ น่ารักน่ารักกว่านี้อีกเพียบเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ว้าว น่ารักจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีภาพสาวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอาไว้บนหน้าจอมือถือแล้วล่ะก็ทำตามวิธีที่เกดบอกได้เลยค่ะ ภาพสาว Cute Girl โดนใจใช่เลย ระบบ AIS dtac True Move เข้าเมนูเขียนข้อความพิมพ์ 41 ส่งไปที่หมายเลข 4247272 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายแค่นี้เองใช่ไหมล่ะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถมีภาพสาวสวยน่ารักน่ารักเอาไว้บนจอมือถือเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแต่วันนี้นะคะเกดคงต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ